สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาแบบเหนือทุกสิ่งแหกกฎทุกอย่างที่เคยมีมา สืบเนื่องมาจากคุณตุ๊กติ๊กหรือคุณติ๊กตอกนั่นแหละ เขาจะปกมหเราถ้าหากเราขยายแบบยอยักษ์ตัวเดียว เอาอีกแล้วพี่เองมาสอนอะไรอีกแล้ว พูดอะไรไม่รู้เรื่องอีกแล้วอะเดี๋ยวฟังก่อนขยายแบบยอยักษ์ตัวเดียวนะครับ แปลว่าแบบนี้เขียนคำว่าขยายก่อนละกันมาปึ๊บตรงไหนวะปึ๊บ ขยาย แบบยอยักษ์ตัวเดียววุดดึงขึ้นมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือตัด หนึ่งตัวออกปุ๊บเป็นขยาทุยไม่ใช่ เราต้องตัดตัวนี้ออกนะครับทุกคนปึ๊บ ก็จะได้คำนี้มึงขยาย แต่เดี๋ยวเราจะไม่พูดคำนั้นนะครับผม เหตุผลเพราะว่าการพูดหรือโชว์สิ่งของในเชิงขยายแบบยอยักษ์ตัวเดียวนั้น เราจะโดนปกมหทันที แล้วเราจะทำยังไงล่ะ คิดคิดลองคิดดูสิครับคำตอบคือ เราก็ต้องทำตามกฎเขายังไงล่ะครับ ถ้าเราแหกกฎเขาไม่ได้ เราก็ทำตามกฎเขาไป ทุกครั้งที่มีของ Love Potion ขึ้นมาใช่ไหม เราก็จะเซ็นเซอร์มันซะทำตามกฎเขาไปเลยแบบนี้เลยเซ็นเซอร์ให้หมด ไม่ได้ประชดนะทุกคน ถ้าเขาไม่อยากให้เราเห็นเราก็เซ็นเซอร์ไปสิอ้าวแล้วพี่อิงแบบนี้จะขยายได้เหรอ ได้สิน้องหนู การขยายแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าการสร้างภาพจำทุกครั้งที่เราเห็นติ๊กถูกเราจะนึกถึงหนึ่งแบรนด์ใช่ไหมแต่ทุกครั้งต่อจากนี้ที่ทุกคนเห็นการเซ็นเซอร์ ไม่ว่ากำลังจะดูหนังฟังเพลง ทุกครั้งที่มีเซ็นเซอร์ขึ้นมาอยากให้นึกถึง Love Potion อย่างที่เขาบอกกัน ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา